ครูคะถ้าวันนี้ไม่มีเงินล่ะคะครูคะถ้าวันนี้ไม่มีทุนล่ะคะคุณคะมาบอกข่าวดีค่ะ ครูตั้งโปรเจกต์ไม่เคยทำมาก่อนค่ะบอกตรงนี้เลย ไม่เคยทำโปรเจกต์นี้มาก่อนเพราะสินค้าไม่พอขายตอนนี้สินค้าในในมือครูไม่มีไม่มีพอขายเลยครูไม่เคยผลิตของมาขายแข่งลูกครูค่ะนี่ทำให้แบรนด์นพเก้ารวยยั่งยืน แบรนด์นพเก้ารวยยั่งยืนค่ะแล้วรวยตลอดไปไม่เคยสินค้าตัวไหนกองของค่ะเพราะครูไม่เคยผลิตสินค้ามาเพื่อให้กองเพื่อขายแข่งกับลูกๆมีแต่ไปช่วยลูกขายค่ะของครูค่ะน้ำหอม หกหมื่น ขวดเกลี้ยงตับ ครูไม่ผลิตมาแข่งลูกครูเลยค่ะแต่ครูออกมาช่วยลูกครูขายตลอดเลยค่ะ น้ำหอมนะคะ เพียงขวดเดียวราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทตอนนี้ส่งฟรีสิ่งที่คุณจะได้คือคุณจะได้เข้าซูมเริ่มวันจันทร์นี้เป็นวันแรกเข้าซูมซูมนี้มูลค่าคอร์สเกินแสนบาทแน่นอนค่ะ ทุกคนคะซูมนี้มีมูลค่าเกินแสนบาทแน่นอนเพราะอะไรคะเพราะคนที่จะมาแบ่งปันหรือคนที่จะมาเป็นวิทยากรมีรายได้ตั้งแต่สิบล้านยันพันล้าน แล้วคนที่เป็นวิทยากรจับกำไรหกหลักไปจนถึงเจ็ดหลักแปดหลัก แล้ววิทยากรจากคนไม่มีเงินเลยจับเงินล้านหลายรอบแล้วแล้ววิทยากรจากคนป่วยตอนนี้รวยมากและสวยมากแล้ววิทยากรจากคนที่แบบขายไม่เป็นเลยอะไรก็ไม่เป็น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 ตอนนี้มีทีมงานเป็นหลายร้อยคน ทุกคนคะ แบบนี้คุณไปหาเรียนที่ไหนไม่ได้นะคะคุณไปซื้อคอร์สที่ไหนก็ไม่มีครูเชื่อมากเลยอ่ะแค่นั้นพอไหมไม่พอค่ะ ไม่พอค่ะน้ำหอมหนึ่งขวดสี่เก้าเก้าคุณจะได้อะไรอีกบ้าง เมื่อกี้เรียนซูมมูลค่าหลายแสนบาทแล้วใช่ไหม คุณจะได้มาขายแบบ pre-order หรือ dropship นั่นเอง ภายในแบรนด์นพเก้ากับสินค้าทุกตัวที่นพเก้ามี นพเก้าสินค้าไม่เคยพอขายสินค้าเกลี้ยงตับสินค้าขายดีขายได้ขายปังให้คุณลองมาเองอย่าเชื่อ นะคะมาลองขายแบบ pre-order เอาภาพไปโพสต์เอาวิดีโอไปลงมาถามทีมงานว่าทำยังไงโพสต์แบบไม่มีสินค้าแต่คุณต้องมีน้ำหอมหนึ่งขวดเพราะคุณไม่อยากให้คุณโกหกคนบนโลกใบนี้นะคะว่ามันหอมจริงแต่คุณไม่รู้เลยว่ามันหอมยังไงนะคะ สินค้าของครูมีประมาณสิบกว่าตัวนะคะถ้ารวมชาชงชาแคปเป็นหนึ่งตัวนะคะแล้วก็มีสินค้าอื่นๆรวมแล้วสิบชิ้นน้ำหอมขายขวดเดียว คุณโพสต์ขายได้ขวดเดียวเอาไปเลยห้าสิบบาท แต่ถ้าคุณโพสต์ขายได้ออเดอร์หนึ่งอะค่ะสองขวดรับร้อยห้าสิบรับร้อยห้าสิบนะคะแต่ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าในหนึ่งวันคุณจะรวมในหนึ่งวันก่อนก็ได้นะคะไม่เกินประมาณบ่ายสองบ่ายสามส่งยอดรวมแล้วคุณได้สิบขวดสองขวดได้ร้อยห้าสิบสองขวดได้ร้อยห้าสิบสองขวดได้ร้อยห้าสิบแบบนี้นะคะโอเคไหมคือหนึ่งดูจากออเดอร์หนึ่งออเดอร์ได้ห้าสิบแต่ถ้าหนึ่งออเดอร์ได้สองขวดแบบนี้ในหนึ่งออเดอร์นะคะก็ได้ อ่าร้อยห้าสิบแต่ถ้าเกิดคุณได้สามขวดอันนึงสองขวดอันนึงหนึ่งขวดเท่ากับอันนี้ได้ร้อยห้าสิบสองขวดได้ร้อยห้าสิบหนึ่งขวดได้บวกไปอีกห้าสิบ เห็นไหมได้สองร้อยละเห็นไหมคะเราให้เต็มเต็มแต่ถ้าเกิดว่าขายเป็น rate ได้เออสมมุติขายเป็น rate เหรอครู น้ำหอมให้เลยค่ะ สมมุติว่ามีคนมาเปิด rate กับคุณยี่สิบขวดห้าสิบขวดร้อยขวดแล้วคุณไม่มีทุน คุณมีสิทธิ์ที่จะ ให้เขาส่งให้เป็นแบบ pre-order รับไปเลย rate ละ ร้อยห้าสิบบาท rate เดียวอะค่ะร้อยห้าสิบหรือน้อยไปเกาะยอดได้เลยค่ะเกาะยอดเกาะยังไงไปถามแม่ทีมเกาะยอดนี่รวยมากหลายคนเกาะยอดมารวยเป็นล้านมีแล้วนะคะหลายคนเกาะยอดมารวยเป็นแสนมีแล้วนะคะ เกาะยอดอย่างเดียวเลยเกาะยอดเอาส่วนต่างกำไรเกาะยอดเอาส่วนต่างกำไรแต่ถ้าไม่อยากเกาะยอดก็เอาเป็นออเดอร์ละโอเคนะคะ แล้วสินค้าทุกตัวค่ะ ถ้าหากว่าคุณขายสินค้าของนพเก้าทุกตัวได้รับกำไรไปเลยนะคะแต่คุณต้องมีน้ำหอมก่อนนะคะเพราะอันนี้เป็นโปรของน้ำหอม ครูคะแล้วหนูมีสินค้าตัวอื่นแต่ไม่มีน้ำหอมไม่ได้ค่ะต้องมีน้ำหอมเพราะมันเป็นโปรของน้ำหอม นะคะมาช่วยสำหรับคนที่มีน้ำหอมเท่านั้นนะคะ คุณมีน้ำหอมแล้วคุณสามารถขายอะไรก็ได้ในแบรนด์นพเก้ารับส่วนต่างอย่างเดียว ทุกชิ้นนะคะทุกคนให้เลยค่ะชิ้นละยี่สิบเหมือนน้อยแต่ฟังดีๆไม่น้อยค่ะฟังดีๆนะคะชิ้นละยี่สิบ แต่ถ้าคุณขายโปรได้มันจะมีโปรนพเก้าจะมีโปรส่งฟรีเยอะมากไปดูนะคะถ้าคุณขายโปรได้คุณจะได้โปรละห้าสิบ แต่ถ้าคุณขาย rate ได้ คุณจะได้ rate ละหนึ่งร้อยเลยนะ ให้กันเต็มๆแบบนี้เลยค่ะทุกคน rate ละร้อยค่ะมีคนหนึ่งคนซื้อ rate คุณคุณรับไปร้อยหนึ่งไม่ต้องทำอะไรมีคนซื้อโปรคุณหนึ่งคนซื้อแค่โปรคุณรับไปเลย แบบนี้ค่ะ โปรละห้าสิบ ถ้าวันหนึ่งคุณขายได้สิบโปรก็รับไปห้าร้อยไม่ต้องทำอะไรค่ะเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นอันนี้มาช่วยค่ะ แล้วแต่เลยจะรับไม่รับนะคะจะรับไม่รับแล้วแต่เลยนะคะเพราะครูมาช่วยครูก็ไม่ได้คิดว่าทุกคนจะต้องรับนะคะแล้วแต่เลยว่าเห็นโอกาสไหมถ้าเห็นโอกาสน้ำหอมเพียงหนึ่งขวด อาจทำให้คุณเปลี่ยนชีวิตไปทั้งชีวิตเหมือนครูก็ได้นะคะ